สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กันที่พื้นที่เวทีจัดกิจกรรมกลางแจ้งอาคารอเนกประสงค์ และพื้นที่ลานกิจกรรมชั้นดาดฟ้าอาคารเด็กเล็ก ขนาดพื้นที่กว่า 1,800 ตารางเมตร ติดตั้งด้วยผ้าตะข่ายกรองแสงในรูปแบบงานหลังคาผ้าใบแรงดึงสูง Shade Sail และบริเวณหลังคาคลุมทางเดิน ติดตั้งด้วยผ้าใบ Coated PVC รูปแบบงานหลังคาผ้าใบแรงดึงสูง Tension Membrane เพื่อประโยชน์ในการให้ร่มเงาเสริมภาพลักษณ์ดีไซน์สถานที่ให้ดูโดดเด่น รูปแบบหลังคาออกแบบโดยสถาปนิก พื้นที่ชั้นดาดฟ้าดีไซน์ผ้าใบเป็นรูปทรงอิสระจำนวน 4 ผืนในสีครีม เรียงซ้อนต่อกันให้ครอบคลุมพื้นที่ใช้สอย ในส่วนของพื้นที่เวทีจัดกิจกรรม ออกแบบให้อยู่ในรูปทรงสามเหลี่ยมจำนวน 3 ผืนต่อกัน เมื่อมองจากมุมบนจะคล้ายผ้าใบรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ครอบคลุมบริเวณพื้นที่แห่งนี้ วัสดุผ้าตะข่ายกรองแสง Commercial 95 ผลิตจากโพลีเอทิลีนความหนาแน่นสูง เส้นใยพิเศษทำให้มีความแข็งแรง ทนทาน อายุการใช้งานยาวนาน ผ้าใบป้องกัน UV ระบายอากาศได้ดี และมีสีผ้าให้เลือกหลากหลายถึง 9 สี ใช้ดีไซน์ตกแต่งเข้ากับทุกสถานที่ได้อย่างลงตัว บริเวณหลังคาคลุมทางเดิน ออกแบบติดตั้งด้วยผ้าใบแรงดึงสูง Tension Membrane ขนาดพื้นที่ 167 ตารางเมตร ดีไซน์ในรูปทรงอิสระคล้ายคลื่นน้ำ ส่วนของวัสดุผ้าใบแรงดึงสูง Coated PVC แบรนด์ซีออนจากประเทศเบลเยียม ผลิตจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์คุณภาพสูง สามารถรับแรงดึงได้ดี เคลือบสารกันน้ำ 100% ป้องกัน UV และเชื้อรา อายุการใช้งานทนทานกว่า 10 ปี โครงสร้างทำจากเหล็กอย่างดีทาสีขาวต้านทานสนิม รูปแบบการติดตั้งผ้าใบแรงดึงเกิดจากการคำนวณด้านวิศวกรรมชั้นสูง เพื่อให้โครงสร้างสามารถรองรับกับผ้าใบแรงดึงสูงได้อย่างสมบูรณ์ โดยติดตั้งตามมาตรฐานแสงทอง สำหรับท่านที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ให้ร่มเงากับพื้นที่เปิดโล่ง เน้นพื้นที่กันแดดได้มาก และมีดีไซน์ที่สวยงามตามการออกแบบของสถาปนิกให้เหมาะสมกับพื้นที่ หลังคาผ้าใบแรงดึงสูง Tension Membrane และ Shade Sail เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ หากชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรากันด้วยนะคะ